每天需谨记，勤练有绝技，一番筋斗可越过百千里。要想飞天去，还望要遁地，发奋牢记口诀每一句。乌摩多随时可隐身，哪怕走得魔，还愿窒一窒耳朵。那加波如流星一颗，刹那穿梭空中土里地也穿过。世间多险恶，如没。
ท่านภายในอาคารพุทธบารมีแห่งนี้ยังมีที่ประดิษฐานของพระสารีริกธาตุด้วยใช่ไหมครับ
เป็นบรมสารีริกธาตุฮะ
อัญเชิญมาจาก ที่ไหนครับ
เดิมทีเราอัญเชิญมาจากประเทศจีนนะฮะเนื่องในโอกาสครบ แปดสิบ พรรษา
อ๋อ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ โดยพระธาตุที่นำมาจากจีน ได้มาจาก เอามาจากเมืองซีอานนะฮะที่ค้นพบจากฟ้าผ่าวันมาฆบูชาพอดีแล้วผ่าลงไปตรงศิลาจารึกนะฮะภายใต้ศิลาจารึกก็พบพระธาตุเมื่อนำพระธาตุขึ้นมาเนี่ยพระสงฆ์พันหนึ่งร้อยกับแปดรูปนะฮะ มาพร้อมกันโดยไม่นัดหมายระหว่างที่พระสงฆ์อยู่พร้อมเพรียงกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด รูปนั่นเองพระธาตุแสดงอภินิหาร ด้วยการฉายแสงที่พระสถูปนะฮะ
อ๋อ
สองครั้ง จึงถูกบันทึกไว้ในมรดกโลกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะฮะ หลังจากที่มาประดิษฐานอยู่ที่นี่ประมาณเก้าสิบวันราชเลขาของพระสังฆราชเนี่ย ได้ทรงเมตตาพาพระสังฆราชจากหลายประเทศนะ มากราบ บูชาบรมสารีริกธาตุ ท่านก็มีความเห็นว่าสถานที่แห่งนี้ คู่ควร ที่จะประดิษฐานบรมสารีริกธาตุสืบต่อไป จึงให้ทำหนังสือ ทูลขอจากพระสังฆราช
อ๋อ
นะฮะพระสังฆราชก็ทรงเมตตาหยิบจากหิ้งบูชานะฮะ ซึ่งเป็นพระธาตุที่ได้มาจากประเทศอินเดียสมัยหนุ่มๆเป็นพระธาตุส่วนพระพักตร์นะฮะ ซึ่ง ที่ได้มาจากจีนเป็นพระธาตุส่วนหทัยแล้วเมื่อเรามาเปรียบเทียบกันเนี่ยปรากฏว่า ใกล้เคียงนะฮะแล้วสีสันสวยสดเปล่งประกายเนี่ยเท่าเทียมกัน นะฮะจึงได้ถูกบันทึกว่าจึงได้ถูกนำมา เก็บรักษาไว้ที่นี่เพื่อให้คนเนี่ยกราบไหว้บูชานะ ส่วนพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่ที่อยู่ข้างหน้า เป็นแถวๆนี่นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
พระวรชยาในสมเด็จพระบรมโอสาธิราชทรงเมตตาเอามา ประดิษฐานอยู่ณที่นี้ที่นี้ก็เพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้บูชา นะครับ ส่วนส่วนพระแก้ว มรกตนี่นะ นี่เป็นพระแก้วมรกต ฤดู หนาว พอสิ้นวันเพ็ญเดือนสี่นะฮะเราจะย้ายพระแก้วมรกตอันนี้ไปแทนฤดู ฤดูฤดูฝนนะ แล้วก็เอานำฤดูร้อนเข้ามาแทนที่
อ๋อ มีการเปลี่ยน
นะฮะจะตรงกับวันมาฆบูชาพอดี เป็นวันที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ย ไปพบพุทธเจ้าพร้อมกันโดยไม่นัดหมาย นะฮะแล้ว พอสิ้นวันเพ็ญเดือนแปด พระฤดูร้อนที่มาประจำอยู่ที่นี่ก็จะเปลี่ยนกลับไป ก็จะนำ พระสงฆ์พระ ฤดูฝนเนี่ยมาแทนที่ก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเช่นนี้ นะฮะปีหนึ่งสามครั้งในทุกๆสี่เดือนนะฮะ
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นปริศนาธรรมอันหนึ่งที่ได้ทิ้งร่องรอยไว้เห็นไว้ว่า เราอยู่ในโลกนี้หรืออยู่ในแผ่นดินแห่งนี้ภูมิภาคนี้ ก็เพียงแค่สามฤดูกาล ถ้าเรามาดูร่องรอยของพระพุทธรูปที่เกิดวันพฤหัส ถ้าเราบอกว่าเป็นปริศนาธรรมใช่ไหม การที่นั่งสมาธิหยุดใช้ มือหยุดใช้เท้าใช่หรือเปล่านะฮะ แต่ให้ใช้สติปัญญาใช่ไหมก็แสดงเห็นว่าการนั่งสมาธิคือการหยุดใช้มือใช้เท้าแต่ให้ใช้สติปัญญาเนี่ยอย่างเต็มความสามารถเมื่อจิตใจสงบนั่งอยู่บนความสงบ สุดท้ายสติปัญญาเกิดนะ ถ้าเรามีอาชีพเสริมสักอย่างหนึ่ง ใช่ไหมมันก็น่าจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงขึ้น แต่เราลืมคิดไปว่าการที่เราเอาเวลาราชการเนี่ยมาทำงานส่วนตัว ในเวลาราชการ เจ้านายเขาก็ไม่รักเราสุดท้ายอนาคตเราก็ดับวูบไปครึ่งนึง เรามาเลี้ยงไก่ เราดูแลเขาครึ่งหนึ่งเขาเป็นสัตว์ตัวน้อยๆฮะ ที่ต้องการความทนุถนอมจากเราเมื่อเราดูแลเขาครึ่งเดียวสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจตายไปครึ่งนึงเลยเราก็เลยไม่สามารถประกอบธุรกิจได้ก็เลยต้องลาออก
อืม มาทำอย่าง
จากราชการแล้วก็มาเลี้ยงไก่ใหม่
มาทำเป็น
เดิมทีหวังรวยตอนนี้ ก็คิดแต่เรื่องเจ๊งอย่างเดียว เราปิดประตูเจ๊งได้สามสิบกว่าประตู จนกระทั่งซาฟาร์มในวันนี้ ก็มีพนักงานมากกว่า สามหมื่น คนเป็นผู้ส่งออกทั้งไก่สดแช่แข็งอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมากที่สุดของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ยังคิดว่าเจริญเติบโตเนี่ยไปอย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
นะครับเมื่อไก่เขามีกำไรเราจะเลี้ยงไก่ขาดทุนเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมฮะฉะนั้นเมื่อเราเขามีกำไรเราก็ต้องมีกำไรด้วยอะไรเหล่านี้เป็นต้นนี่เป็นกำลังใจในการที่เราทำให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองครับ
อ๋อ
เหมือนเหมือนอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์ว่าผู้คนร้อยทั้งร้อย เขาจะทำอะไรเขาย่อมจะแฝงความคิดและสติปัญญาลงไป ใช่ไหมฮะ เช่นยกตัวอย่างเอาเหมือนอย่างกับ ที่ประดับดอกไม้อันนี้เนี่ย ลักษณะเขาหน้าเขาเป็นคนนะ เขาสวมมงกุฎ เป็นรูปนกยุงนะฮะ เขามีปีก แต่ตัวเขากลับกลายเป็นสุนัข แล้วก็ก็ห้อยสิงโตไว้ด้วยนะฮะ ถ้าเราบอกว่า คนคนนี้คิดอะไรหรือเขาเจตนาเพื่อจะให้ความคิดอะไรกับเราบ้างเนี่ยเราก็ลองมาอ่านจิตใจของคนที่เขาทำนะครับ เช่นอย่างเรามาอ่านบอกว่า สูงส่งเทียมฟ้า เพราะเขามีปีกบิน สง่างามดุจนกยุงทอง นะฮะเพราะเขาเป็นรูปของนกยุง นะฮะ จิตใจเข้มแข็งทรหดอดทนกล้าหาญประดุจสิงโต เฉลียวฉลาดงดงามประดุจมนุษย์ ซื่อสัตย์จงรักภักดีเทียบเท่าสุนัข เห็นไหมฮะมันก็จะได้ความเป็นมงคลแก่เราทันที ไม่ได้เพียงแค่ได้ดอกไม้มาเพียงอย่างเดียว ใช่ไหมฮะ ครับ
土裏地也穿過，魔多隨時可隱身，哪怕走得魔，還原這一一耳朵。那卡波如流星一顆，剎那穿梭空中，土裏地也穿過。
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดแง่คิดกุศโลบายต่างๆที่ท่านดรปัญญาได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นแนวคิดที่ว่าสามารถนำไปใช้ได้ทุกอย่างในชีวิตเราล้วนเป็นกุศโลบายที่เราแง่คิดที่เราสามารถนำไปคิดและปรับใช้ได้อยากให้ท่านดรปัญญาช่วย ให้กำลังใจและแง่คิดสำหรับคนที่กำลังสิ้นหวังท้อแท้ในตอนนี้ครับ
ครับจริงๆความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนี่นะ เมื่อถึงที่สุดของมันนะ เราจะ ได้สิ่งที่ปัญญาเกิดขึ้น เราจะเห็นได้จากหยินหยางนะฮะหยินหยางครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวแต่กลับมีจุดดำครึ่งของสีดำกลับมีจุดขาวเห็นไหมฮะ แสดงเห็นว่าสีขาวคือสีแห่งแสงสว่างหรือความสุข คนที่มีความสุขก็มักจะ ประมาทและตกไปสู่หลุมดำก็คือความทุกข์ยาก แต่ในทางกลับกันคนที่เข้าไปสู่ในความทุกข์ยาก เมื่อทุกข์ยากถึงที่สุดแสงสว่างแห่งปัญญาจะเกิดขึ้นมันจึงมีจุดขาวใช่ไหมฮะดังนั้นการที่เราได้รับความทุกข์ยากมันจึงเปรียบเหมือนสวรรค์เนี่ย ประทานข้อสอบมาให้กับเรา เพื่อให้เราได้คิดได้สติปัญญา เพื่อเจตนาจะเลื่อนชั้นให้แก่เรานั่นเอง
ครับ
ฉะนั้นการได้รับทุกๆครั้งจึงถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราจะได้ใช้ความคิดและใช้สติปัญญาของเราเพื่อกอบกู้สถานการณ์นี้ให้บรรลุไปสู่ความสำเร็จให้จงได้ ฉะนั้นคนที่เห็นความทุกข์ เป็นเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแก่เขาเหล่านั้นจริงๆนะฮะ แล้วเมื่อเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย สวรรค์ก็มักจะประทานความทุกข์กลับมาให้อีก ก็คือประทานข้อสอบมาให้ใหม่ คราวนี้อาจจะยากกว่าเดิมนะฮะ แต่ถ้าเรานำไปคิดและใช้สติปัญญาอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไปอีก ท่านก็จะบรรลุไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วสุดท้ายความสำเร็จในชีวิตความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นแก่ท่าน ก็ขอเพียงอย่างเดียวว่าขอให้ได้รับทราบไว้ว่า ความทุกข์ที่แท้จริงเป็นเรื่องของสวรรค์ ที่ประทานข้อสอบมาให้แก่เรา
คือ
เพื่อให้เรานำไปสู่ความสำเร็จ
ครับ
และความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับ
มีปัญหาก็จะมีปัญญาเข้ามาช่วยด้วย
ครับมีปัญหาก็จะมีปัญญา
เพราะฉะนั้นคนเรามีครบทุกสามสองทุกคนนะครับ มีหนึ่งสมองกับสองมือว่าสามารถทำให้ตัวเองไปในทางทิศทางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่
ครับ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสุขอยู่ที่ใจเราครับ
ใช่
ถ้าเราบอกว่าเรา
ใช่ครับ
ต่อสู้ด้วยใจ ถ้าเราไม่ยอมพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้จะไม่เกิดขึ้นแก่เราเลย
ครับ
นะฮะ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านใช้จิตใจนะ ที่เข้มแข็งแล้วฟันฝ่าอุปสรรคไปสู่ชัยชนะให้จงได้
ครับสำหรับวันนี้รายการพัทยาน่าเที่ยวนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านดรปัญญาโชติเทวันนะครับที่ให้
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เกียรติกับรายการเราเป็นอย่างมากนะครับ ในการนำเสนอแนวแนวแง่คิดแง่คิดต่างๆนะครับสำหรับวันนี้รายการเราก็ต้องหมดเวลาลงอย่าลืมมาเที่ยวที่บ้านสุขาวดีได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ใครเครียดๆหรือมีปัญหาก็สามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้ เพราะว่ามีที่ที่แบบว่า มีความสงบร่มเย็นเป็นอย่างมากให้เรามาคิดในเรื่องปัญหาต่างๆครับ และสำหรับวันนี้พัดต้องลาไปก่อนครับ พัดกับดรปัญญาต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
世间多险恶，如没有协助，身处险境依靠作法冲破。剑山闯得过，使出霹雳火，勇破难关口决绝不错。恶魔多，随时可隐身，哪怕走得魔，还愿扎一捽耳朵。那家波如流星一颗，刹那穿梭空中，土里地也穿破。